อาจารย์ไอ้ ยาหายไปไหนวะ โอเคครับผู้ชมพี่เกมเราจะมาเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 นะครับในเรื่องของจ๊กก๊ก part สมมุตินะครับ part ที่ 17ป่ะ
軍神の一族は
ลูกของเทพแห่งสงครามใช้ภูมิประเทศของเกงจิ๋งเพื่อเอาชีวิตรอดจากความตายที่ปราสาทหัวเสีย
徐庶、龐統らの英知を得て繁盛の七を覆した。曹魏の軍は予州まで後退、
กองทัพบุญล่าถอยออกจากแคว้นเกงจิ๋ว
慶州に面する防備を厚くする。
และเสริมการป้องกันทางเขตชายแดนที่ติดกับแคว้นเกงจิ๋ว
一方、蜀を裏切り曹魏と共闘を図った孫呉もまた
ในขณะเดียวกันง่อก๊กได้ทรยศจ๊กก๊ก เพื่อร่วมมือกับบุญก๊ก
慶州から退却。
แล้วก็หนีออกจากแคว้นเกงจิ๋วเช่นเดียวกัน
何らの申し開きもないまま
โดยไม่มีการยั่วยุใดๆ
蜀に対し軍を構えていた。
กองทัพ ได้หันเข้ามาสู้กับจ๊กก๊ก
慶州をめぐり確執があったとはいえ、
เป็นความจริงที่จ๊กก๊กยังคงอยู่ที่แคว้นจิงเกงจิ๋ว
呉が命を破ったことは事実。
และความจริงที่ง่อก๊กทำลายพันธมิตร
しかし、蜀と呉、
นอกจากนี้ความจริงนี้ยังคงอยู่จ๊กก๊กและง่อก๊ก
劉備と孫家は姻戚関係にあることもまた事実。
ผูกพันกันด้วยงานแต่งงานระหว่างเล่าปี่และตระกูลซุน
できるならばこれ以上の緊張は避け、
หากมีความเป็นไปได้ที่จะพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าครั้งต่อไปและ
関係の修復を図りたい。
เยียวยาความสัมพันธ์ของทั้งสองอาณาจักร
そう考えた諸葛亮は、
ขงเบ้ง
まず魯粛に事情を問うべく使者を送った。
พยายามส่งสาร ไปถึงลกซุน โลซก
だが、
ถึงแม้เขาควรจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตรจ๊กก๊กและก็ก๊กแต่โลซกก็ปฏิเสธ
蜀との命を重んじるはずの魯粛は、陸港に布陣し動かない。
ที่ย้ายออกไปจากหลวงโค
やむなく諸葛亮は
เหลือทางเลือกไม่มากขงเบ้งจึงมุ่งหน้าไปที่หลวงคู
真意を直接問うべく軍を率い陸港へ向かう。
เพื่อหาความจริงด้วยตัวเอง
そこには張宝、
เขาเป็นผู้นำและมีเหล่าทหารซึ่งเป็นอนาคตของจ๊กก๊กเตียวเปากวนหินเซียซีติดตามไปด้วย
漢光、星彩ら蜀の時代の姿もあった。
ก่อน4ตัวนะครับมีกวนหินเตียวเปา ยูกัดเหลียงแล้วก็เตียวซีนะครับ เล่นเตียวเปาแล้วกัน ดีป่ะวะโอเค ดูอาวุธก่อน เดี๋ยวนะอาวุธชิ้นนี้อ๋อ เราเปลี่ยนอาวุธชิ้นแรกเป็น6ดาว อาวุธชิ้นที่2เป็น5ดาว โอเค คนละธาตุกันน่าจะโอเค skill เอาพลังป้องกันออกใส่อันนี้ เพิ่มเกรดมุโซนะครับ ลุย
張宝に全部任せとけって。
จัดไป เนาะ cutscene ใหม่ครับ
観光出過ぎるなよ。
บนหิน ฝากเจ้าจัดการฝั่งนั้นด้วยเหรอ
星彩もな。
เดี๋ยวสิเจ้าก็ด้วยนะ
一軍を預かったとはいえ、
ถึงแม้ตอนนี้เจ้าจะมีกำลังเป็นของตัวเองแต่ว่า
お前たちはまだ。私は戦える。心配は無用だ。
ไม่ต้องเป็นห่วง
張
เดี๋ยวเปา
そうは言うけどな。
ถึงจะพูดแบบนั้น
心配なんだよ俺は。
แต่ก็ไว้ใจไม่ได้หรอกนะท่านพี่
なんだ星彩。
ว่าไงเจ้าสิ
やっぱり不安なら俺の後ろに。
อยากจะมาอยู่ข้างหลังข้าละไม่เป็นไร
おお、そうか。
งั้นเหรอ ถึงอย่างนั้น
少しおかしい。
มันก็มีบางอย่างแปลกประหลาด
陸港に布陣とは、まるでこちらを待ち構えているようだ。
ตั้งกองทัพอยู่ที่หลูคู ราวกับว่ากำลังรอเราอยู่
陸港の指揮はロシ君。
แม่ทัพหลูคูนำโดยโลซุก
おそらくこの戦は
การต่อสู้ครั้งนี้คงเป็นส่วนหนึ่งของแผนการ
彼の描い
อันยิ่งใหญ่ของเขาเหรอนะ
ほんの一部でしょう。皆さん、
พวกเจ้า
警戒して当たってください。
ควรจะระวังให้มากกับการต่อสู้ครั้งนี้ อาวุธมันคืออะไรกันแน่ เหมือนแส้ก็ไม่เชิง เหมือนดาบก็ไม่เชิง
ロシ君は千の真意を
อย่าโอ้จ้า
多少手荒になりますが、
หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
行きましょう。
โอ้ย จ้ามาใครวะ เอา
孫呉は本当に蜀に敵するのか。
โอ้
同盟
อย่า
見定めなかった。
มาเน่ เนี่ย โอ้ยอะไรวะ
戦って道を開く。
ขยันเปลี่ยนอาวุธนะเองอะฮะ ก็มาดิ เมื่อกี้ยังบอกไม่ให้กูเข้ามาอยู่เลย ไปไหนแล้ว เปลี่ยนอาวุธเอ้า อะไรแล้วกูอยู่ทางนี้ ไปกัน
太陽のようにまばゆい。
รีบ
張宝らしいな。
สุดยอดปะล่ะ
五軍の守備の薄さ。
แล้วเป้าหมายเราโอเคอยู่ตรงนู้น มันก็เก็บระหว่างทางไปด้วยแล้วกันนะ
罠がないか警戒して進みましょう。
เอาได้ จะกันไปถึงไหนกันเรา ดู ยังขี่ม้าอยู่เหรอเตียวซี ลงมาช่วยกันเด้อ ไอ้ ไอ้ ตายเสีย
戻って策をした。
ไปเว้ย
敵将討ち取ったからな。
ทำ quest ก่อนแล้วกันให้มันมาข้างในมาสู้ข้างในเนี่ย อ้าวว่าไง จะไปไหนหรอกฮือ อะไรวะ
孫
เฮ้ออาจารย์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 
に打ち払されては厄介です。
เกือบตายท่านี้แรงจัด
打ち払いましょう。
เปลี่ยนอาวุธอีกแล้วไปไหนละ
たった一人でよく我が知略の餌食になりたいらしい。
ไปกัน
これで家計は防げましたね。
รอด้วย
ですが、
ไอ้คนนั้นจะไม่มากันอีกเหรอ
この先も何か
ชักช้าจริงๆ
企んでいるでしょう。
家計部隊がやられてしまった。
ฮะจะโจมตีด้วยไฟเหรอ เอาไปเลย โอเคประตูเปิดละ ไหนใครมือบอลจะจุดไฟฮะ
ここから先も
เอ็งเหรอ อย่าฮ่า
その情報
อย่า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  โอเคตายแล้วไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวแวะกลับมาตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นทางผ่านของเรานะ แล้วไอ้สองคนนั้นมันอยู่ไหมเราต้องจัดการยังไม่มานี่หว่า ลิปบองกับ ลิซง เปิดประตูเดี๋ยวนี้ โอเคใครเฝ้าป้อมนี้ครับ ไหน เอ็งเหรอ ย่าย่าย่าเอาดิ มาเน่ไอ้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 ย่าอาจ้า มายืมพ่อมาเล่น เรียบร้อยไปเว้ย
まだ怪しい場所がありますね。
งานเร็วงานเร็ว
注意して進みましょう。
โอเคตรงนี้ต้องฆ่าป่ะวะ เอาลงไปฆ่าซะหน่อยแล้วกันโอ้โหตีซ้ายตีขวาเลยเว้ย อย่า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  ตายยังอ่ะไม่ตาย อี เลิกกันทุกที ไปเว้ย เข้ากันไปเลย อะไรกัน นี่ไงมือวางเพลิง มันล็อกเป้าไม่ได้เสียใจมาก เอ้ย อาจารย์ไอ้ ยาหายไปไหนวะโอเค โอเคเรียบร้อย ไปมา เปิดไหมตรงนี้ คุ้มกันตรงนู้นเหรอ ได้เลย
策にかかったと装い
แล้วก็วิ่งกันเร็วเลยนะ อู้ของบาน
砦までおびき寄せた後逆に火をかけましょう。
เอาล่ะ เราต้องล่อมันมากระทืบใช่ไหม
これ以上やけどする前に引くぞ。敵将
อ่ะ
討ち取ったからな。
ไหนใครคุมตรงนี้ครับ ออกมาซะ เร็วเด็ก
孫悟は順当に動いてくれました。
ช้าจริง โอ้ยอะไรวะ โดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้นี้
連絡が取れない。
ไปข้างนอกไปข้างนอก อย่าอยู่ลึกนะตีไม่โดน มีอีกไหมส่งมาอีก ประตูเปิดไวจัง
私たちの策が諸軍を捉えたようですね。
นี่ไงไอ้นี่คนหนึ่ง
さあ、一気に決着をつけましょう。
<laughs> เราต้องล่อมันเข้ามาข้างในนะเพื่อจุดไฟเผามัน มันจะเล่นไฟกับเราเราก็เล่นไฟกับมันก่อน
太陽のようにまばゆい。
<laughs>
重宝らしいな。
เขาเรียกหนามยอกเอาหนามบ่ง ดื้อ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  มายังมายัง อย่าไปยืนตรงนั้นเด้เดี๋ยวมันก็ติดตรงนั้นหรอก ไปล่อมันมา ลงมาเลยเพ่ โอ้ชักช้าจริงต้องให้ไปรับไงวะ
この陸白言がお相手します。
มา ทางนี้ เดินตามมาพี่อย่าเดินเดินหยุดหยุดดิ
陸尊が
สวย มาละลิกส่ง
こちらの術中に落ちました。
เอาละเป็นประตูขังมัน
今です。
ตายซะ อู้
なぜ私たちが家計に。
ห่างๆเลย
私の策が看破されたのでしょうか。
ไม่โดนเลย อะไรกันนี่มันอะไรกัน อย่าไม่โดนอีก
私たちの策を逆手に取られるとは。
เรียบร้อย ต่อไปต้องไปตืบลิฟบอง
さすがは諸葛亮先生ですね。
มีคนหนึ่งที่จะได้ quest แล้ว เก็บอาวุธด้วยต้องมันเก็บนะ
敵将討ち取ったからな。
อาวุธผมเอาไปย่อยได้ต้องการเงินได้เยอะ
陸尊様がやられるなんて、
มีบันไดให้เราไหม
早く逃げなくては。
ต้องไปไหนต่อลืม
あの動き、
เอ้ย อย่า
見るからに罠です。
นี่ไงบันไดมาแล้ว
ですが、
โอเค
ここはあえて誘いに乗りましょう。
ต้องฆ่าใครครับ โอ้โอ้
待っていたぞ。我ら
ฮ่า
孫悟の力の前に屈するがいい。
โอ้ย ได้ไงสองคน
次から 次へとキリがねえな。
Come on โอ้โอ้
これじゃ身動きが取れないぜ。
ไอ้บ้านี่
兵のいるところ。
ออกมาหน่อยแซ่
この調子でお願いしますよ。
เสียหมดโอ้ย หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งศัตรูบุกมาถึงนี่แล้วเองก็ยังไม่ออกมาอีก มัวยืนบื้ออะไรกันอยู่ล่ะฮะ โอ้ ไม่ชอบธนู มันยิงแล้วตันทุกทีเลย เอาเซ่เอาเซ่ น่า อย่าโอเค ไปกัน
さすがだな。
นานแล้วริบบอง
蜀の勇士、使者たちよ。
ไปฆ่ามัน
次は俺が相手だ。ああ、覚悟せよ。
บอสอยู่อีกฝั่งนี่หว่าไม่เป็นไร
あれは
ยังไง
繁盛から現れた
โชะโชะ
上所。
จะไปไหนแล้วลูกพี่ วิ่งไม่สนใจใครเลยนะกูอยู่ฝั่งนี้มึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
おそらくは
แล้วมึงไม่คิดจะเป็นอะไรหน่อยละ ฮือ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 ฮ่า
彼の思うツボです。
ฮ่า
彼の注意を引いてください。私は背後をつきましょう。
ปัดโถเว้ย เสร็จโจร อย่า
陸孫も呂蒙もやられたか。
ร้อย โลซกรอด้วย
ならば次は猛将たちを相手にしてもらおう。
เอาละตรงนี้เคลียร์
いずれ劣らぬ孫悟の猛将たち。私たちも力の限りを尽くしましょう。
โอเค ไปต่อ ชืบชืบชืบโอ้มากยศ
そろそろですね。
เจอ quest อีกแล้ว
あと一押し。
เราไปเราไปเราไป
注意を引くべく
ไหน
前進しましょう。
กำเหลงโอ้ เอาด้วยเอาด้วยอะไรแล้ว มาแน่ จะกันไปถึงไหนแล้วพี่ตีสวนกลับมาบ้างดิวะ โอ้โห
俺の相手になってもらおうか。
อันนี้ใครจะรับก็รับแต่กูคนเดียวไม่รับ อะไรเยอะแยะวะเนี่ย เร่งทอง อย่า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  เอาให้เกลี้ยง เรียบร้อย หมด เฮ้ย เอาละมาจ๋า ไปเว้ยเก็บของเสร็จแล้วก็ลุยต่อ ตรงนี้ใครอยู่จ้า ไหน ใครวะน่ะ แล้วมันจะเดินไปไหนของมันวะน่ะโอ้โห เดลซีเองไม่มีพลังที่จะหยุดมันเลยหรือไงปะ ทำอะไรน้องข้า เอาดิเอาดิเอาดิไอ้ ยา โอ้เอากดสร้าง ย่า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 โอ้อะไร เอา จบสักทีมา ออกมา อย่า ออกมาโว้ย เอาเลยเอาเลยตรงนี้เยอะเยอะดีเยอะดีขอเก็บให้ถึง1,000ตัวเลยจะถึงไหมเนี่ย เปิดแล้วมาลุย อย่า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  โอ้ แอะ ทำไมครับ ทำไมเองถึงไม่ฟังกัน
いや見事
ยอดเยี่ยมมาก
さすが諸葛亮
เหมือนเจ้าจะเป็นคนที่ใจเย็นอย่างที่คิด
それに若い
แล้วก็เราหนุ่มสาวได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว
この戦の狙い
การต่อสู้ครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่
話してくれますね。
ท่านโลซก
何
ก็ไม่
お前たちの強さを示したか
ถ้าใครอยากจะรู้ถึงความแข็งแกร่งของผู้เจ้า
我が孫悟に向けて
จากเพื่อนของข้าในง่อกก
語も一枚
ความคิดแตกต่างกับ
諸を恐れ
กันแม้แต่ในง่อกก ก็ยังหวั่นกลัวจ๊กก๊ก และพยายามโจมตี ด้วยความทะเยอทะยานของนายท่านเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง พันธมิตรของเราแต่ว่าที่ปราสาทหัวเสีย
ああでも戦闘
ง่อกกถูกแบ่งแยก
やむを得なかったのだ。
เราไม่มีทางเลือกนี่ นั่นหรอข้ออ้าง ด้วยความพยายามครั้งนี้ ข้าคงจะเกลี้ยกล่อมคนอื่นๆในง่อกกได้บ้าง งั้น ท่านจูกัดเหลียง เราจะทำข้อตกลงกันไหม มึงมาหากันดีๆก็ได้บอกดีๆจะทดสอบเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
わかりました。
เข้าใจแล้วล่ะ
こちらも竜孫同盟
เราเองก็ยินดีต้อนรับพันธมิตร
歓迎します。
ระหว่างจ๊กก๊กและง่อก๊ก แล้ว
お前たち、
ผู้เจ้าสองคนน่ะ
これでいいだろう。
แบบนี้ดีแล้วใช่ไหม
はい。
ขอรับ
ロシク殿の慧眼、
ความคิดของท่าน
勉強になりました。
ข้าได้เรียนรู้อย่างถ่องแท้แล้ว
私は陸白元。
ข้าลกซุน
以後は
ต่อจากนี้
我らの命のために尽力します。
ข้าทำทุกทางเพื่อพันธมิตรของเรา
呂使命と申す。
ข้าลิบอง
これより
เราจะไปกับท่าน
天下まで同道させてもらう。
บนเส้นทางแห่งผู้ปกครอง มาเว้ย ได้กุนซือทั้ง3คนของง่อก๊กมาเป็นพันธมิตรนะครับ จบ โอเค งั้นก็เดี๋ยวกดผิด ดูด่านต่อไปกัน งั้น part นี้ผมขอจบที่นี้ก่อนละกันเนี่ยชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย